สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับหลังจากนะครับดูหมอรำนะครับ หรือว่าดูวงดนตรีนะครับเสร็จแล้วหรือว่าอยากมาร่วมทำบุญก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับกับ คณะกรรมการของเรานะครับรอคอยท่านอยู่นะครับในช่วงขณะนี้ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับหรือว่าท่านนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญแล้วนะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินร่ำร่ำรวยรวยนะครับขอให้นะครับอายุวันนะสุขะภระพระคุ้มครองนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอานะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากใกล้จากไกลนะครับถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้นะครับทำการนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ฟ้าฝนก็เมื่อคืนนี้ก็ตกไปแล้ววันนี้ก็ยังมีมาขอไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่นี้นะครับประดลบันดาลวันนี้อย่าเพิ่งให้ตกเลยถ้าจะตกให้ตกประมาณวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบนะครับเพราะว่าในขณะนี้ก็คือสัญลักษณ์นะครับ พ่อแม่พี่น้องญาติโยม อยู่นะครับเพื่อบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อไปทำบุญร่วม
ของละมันสาวไม่ขั้วงา
กับพ่อแม่พี่น้อง
เสียงเสียงเสียง
ชาวบ้านของเราตำบลของเราอำเภอของเราจังหวัดของเราหรือว่าพ่อแม่พี่น้องมาจากใกล้ไกลนะครับที่ได้มาร่วมนะครับงานวันนี้
เราเราว่าคิดกันบน ยังรักหน้ามน มีเสื่อมคลาย แค่บุญกาย
นะครับเนื่องในถวายนมัสการ
สัญญาไว้ไรไม่ต้องลายเพ
พระเจ้าใหญ่นะครับหรือหลวงปู่ขุนเมือง
เป้าเต้นเด้อใบโมงกันดีมาอีก
ในพิธีเททองหล่อพระเจ้าแก่แก้วและ หลวงปู่ขุนเมืองนะครับสำหรับวันนี้ระหว่างวันที่
นอนเสีย นอนนอน
ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
ได้ของดีมาจากไหนนอนจันจิ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยนะฮะขอกราบเรียนเชิญเลย
โอ้หิวใจเอามาฝากอีกแล้ว โอ้ปีนี้อาจารย์ดนตรีมีค่าย ค่ายก็
ครับขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับสำหรับท่านใจบุญสุนทานมีศรัทธาแก่กล้านะครับมาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับแล้วแต่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็น ทอง แผ่นแผ่นเล็กนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับ แผ่นกลางนะครับหรือว่าจะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ เล็กนะครับก็เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการฝากดวง ฝากบารมีนะครับกับนะครับวันเกิดของท่านหรือว่านะครับให้ขอให้ท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานนะครับทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่พอได้ก็ขอ ได้ไม่พอรวยก็ขอให้รวยนะครับเพื่อบุญบารมีของท่านขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาที่มีเพียงประสาทสัมพันธ์นี้แล้วนะครับได้สนุกสนานนะครับได้ดูหมอลำ ทั้งสองเวทีแล้วสำหรับวันนี้นะครับแม่ที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้านะครับของอำเภอการการทำบุญของเรานะครับก็นะครับมาร่วมทำบุญด้วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับศรัทธาของท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านจะเลือกดูหมอลำนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไพบูลย์เสียงทองนะครับหรือว่าจะ ขอ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับและก็ นะครับขอเชิญร่วมทำบุญด้วยกันนะครับแล้วแต่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่ได้มาถึงแล้ว